สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ถือว่าผมลงคลิปนี้ไม่มีคนดูก็ตามนะครับ ผมขอสบายใจของผมแล้วกันทุกคน คือผมเลื่อนผ่านใน YouTube ไปเจอพี่มินตัน ประกาศว่ามีรปภ.โรคจิตทั้งหมด 3 คลิปใช่ไหมที่ผมดูมา คลิปสุดท้ายคือพี่เขาดราม่ามาก พี่เขาก็กลัวของเขาอะเนาะ คือผมมาพูดถึงโพสต์ ที่คลิปที่2ทุกคนจะเห็นกันแล้ว ที่มินตันเปิดโพสต์ เดี๋ยวผมมาขึ้นให้ดูนะครับ ไปดูกัน
อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคม แล้วก็โพสต์ชื่อนามสกุลที่อยู่เลขบัตรประชาชนนะคะ หรืออย่างโพสต์นี้นะคะ สายลับ 117 ยินดีช่วยคุณหากโดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงิน โกงเงิน ไม่ต้องแจ้งทนายให้เสียเวลาทางเรายินดีช่วยรวดเร็วทันใจ พร้อมกับเอาข้อมูลของคนอื่นมาโพสต์แชร์ด้วยค่ะ ก็เหมือนมิจฉาชีพที่หากินกับความเดือดร้อนของคนอื่นนะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของประชาชนที่เสียภาษีเนี่ยเขาเอามาใช้กันแบบนี้เหรอวะ เขาแท็กสถานีตำรวจภูธรช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชและลมโชยด้วยนะคะ ซึ่งมินตันก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับสถานีตำรวจภูธรช้างกลางนะคะ ถ้าหากว่าเป็นความจริงก็รบกวนช่วยออกมาชี้แจงด้วยนะคะ หรือว่า
คือต้องใช้คำว่าเยอะเลยทุกคน ส่วนจะพาไปดูคลิป คลิปมินตันเขาได้ลงในนี้ไหม ไม่ใช่คลิปนี้ทุกคน เป็นคลิปรองก่อนนี้ แต่มันไม่มีอ่ะ
เล่าให้ฟังเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูคลิปที่น้องเล่าหน่อยนะฮะ
เนี่ยทุกคน
เฟซบุ๊กหนูมินตันทาสกระดาน
เนี่ย
แล้ว เรื่องนี้เอาทีนะถ้าไปเจอเนี่ยเราก็คิดว่าไอ้
พี่มินตัน ไปดูกันว่าข่าวออกแองข้องช่อง 34 HD ทุกคนไป
คนที่มันตามเราเป็นโรคจิตหรือเปล่าคุณผู้ชมดูคลิปน้องหน่อยน้องอัดคลิปเรื่องผู้ชายคนหนึ่งตามคุกคามน้องมาเป็นเวลานานมากถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับน้องน้องมินตันได้ภาพไหมเอ่ยเปิดภาพขึ้นมาเลยฮะ โดยเบื้องต้นน้องบอกว่าเป็นยามนะครับผู้ชมฮะเข้ามาจะอ้างว่านี่ฮะตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนกับรู้จักคนใหญ่คนโตที่สำคัญมินตันบอกที่หนูกลัวมากด้วยความเคารพพี่ยามหลายคนนิสัยดีมากแต่อันนี้น้องเรียกว่าเป็นยามโรคจิตถามมินตันในคลิปเนี่ยมินตันเกิดอะไรขึ้นมินตันบอกว่าพี่รู้ป่าวว่ามินตันบอกว่าพี่รู้ป่าวว่ามันไปปลอมเฟซบุ๊กเข้ามาแล้วก็ใช้รูปของน้องน้องเองใช่ไหมป้ายรูป
แค่นี้นะครับ เป็นส่วนบุคคลนะ ใครต้องการเข้าไปดูนะครับ สามารถดูได้นะครับ ง่ายๆเลย พิมพ์ว่ามินตันก็ขึ้นแล้วมั้งใช่ไหม เดี๋ยวไปต่อ EP ที่2นะครับอันนี้ EP ที่1นะ EP ที่ 2
อย่าให้มันมีที่ยืนในสังคม แล้วก็โพสต์ชื่อนามสกุลที่อยู่เลขบัตรประชาชนนะคะ หรืออย่างโพสต์นี้นะคะ สายลับ 117 ยินดีช่วยคุณหากโดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงิน โกงเงิน ไม่ต้องแจ้งทนายให้เสียเวลาทางเรายินดีช่วยรวดเร็วทันใจ พร้อมกับเอาข้อมูลของคนอื่นมาโพสต์แฉด้วยค่ะ ก็เหมือนมิจฉาชีพที่หากินกับความเดือดร้อนของคนอื่นนะคะ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวของประชาชนที่เสียภาษีเนี่ยเขาเอามาใช้กันแบบนี้เหรอวะ เขาแท็กสถานีตำรวจภูธรช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราชและลมโชยด้วยนะคะ ซึ่งมินตันก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกับสถานีตำรวจภูธรช้างกลางนะคะ ถ้าหากว่าเป็นความจริงก็รบกวนช่วยออกมาชี้แจงด้วยนะคะ หรือว่า